โอ้ยร้อนจริงๆร้อนแต่ก็ยังต้องกินของสวยๆงามๆเพิ่มความสดชื่นและความสวยงาม ไม่กินแล้วจะหน้าตาได้อย่างนี้ไหมเนี่ยครับพิมเนี่ย เฮ้ยเปิดแก๊สทิ้งไว้นี่หว่าเฮ้ย
เป็นไอ้เจ้านี่ติดอยู่
แม่งร้อนชิบหายเลย
ไอ้เจ้านี่
โอ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยไอเคครั้งหน้านะมึงอย่าเอาแมวมึงมาวางไว้โต๊ะกูกูขอร้องเลยได้ไหมฮะ โอ้ยล้างหน้าดีกว่าร้อน แม่งเอ้ยร้อนชิบหายเลย น้ำไข่ไม่รู้แดกแม่งเลย
ตื้อ เฮ้ย โอ้ย ว้าหน้าใสขึ้นจริง แล้วก็หล่อใช่ย่อยไว้ไอ้จอร์จเลย โอ้ยใช้ได้ใช้ได้อืมอืม หล่อจริงๆเลยกูเนี่ย มา อ้าวเฮียอิด
อะไรครับทีม
ทับทิมเหี้ยอะไรมึง กูจอร์จทับทิมเหี้ยอะไร ขวางเหี้ยอะไรโต๊ะกูเยอะแยะเนี่ย โอ้
อ๋อมาทำอะไรวะ
ใช้ได้จริงผม
ถามไม่ตอบ
โอ้ยไอ้ทับทิมแม่งพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ทุกวันนี้ยังไม่ได้เลยนะ
ยังไม่ได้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 เลย ยังไม่ได้อะไรของมึง
บี บี บีเป็นนั่งทำอะไรโต๊ะจอร์จ ไปทำข้าวให้เขากินไปหิวแล้ว
ไปใช้อะไรกูไปใช้ภรรยามึงนุ่น
ฮะ
แต่จริงๆ
อะไรวะ
บี้ วันนี้รู้ไหมเมนูอะไรข้าวแกงกะหรี่นะจะบอกให้ เขาตั้งใจทำมากเลยแต่จริงๆมันก็ทำยากนิดนึงนะ บีโอเคหรือเปล่า บีเป็นไร อยากกินเลยใช่ไหมอยากกินเลยใช่ไหม บี้รู้ไหมว่า บี้ บี้ไปไหน อะไรอะ แอบดูเว็บโป๊หรือเปล่ารีบออกไป ใครอะ เซเป้ beauty drink เติมความสดชื่นให้ความสวย
ของใครวะกินแม่งเลย